สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนขายให้โชคถึงบ้าน บอกเอารางวัลที่ 1 มาให้ ตายายสุดเฮง คนขายมาถึงบ้าน บอกเอารางวัลที่ 1 มาให้ 17 มิถุนายน 65 เวลา 6:30 น.ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนายทวีและนางสว่าง บ้านเลขที่ 211 หมู่ 2 ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส สกลนคร หลังทราบว่าเป็นผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 เลขที่ออก 361807 จำนวน 1 ใบ เป็นเงิน 6 ล้านบาท ก่อนจะถูกได้มีคนขายลอตเตอรี่เข้ามาในบริเวณบ้าน ขณะกำลังเอาใบกระถินให้อาหารแพะ และบอกว่าเอาโชคมาให้ เอารางวัลที่ 1 มาให้ ตนจึงซื้อเก็บไว้ พอถึงวันที่ 16 มิถุนายน เป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อการออกสลากเสร็จสิ้น ได้ไปตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 จึงได้ไปแจ้งความบันทึกหลักฐานไว้ ส่วนเงินที่ได้วางแผนว่าจะต่อเติมซ่อมแซมบ้าน เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลาน ที่สำคัญจะนำไปซื้อที่นาให้ลูก เพราะไม่มีที่นาเลยสักแปลง ในอนาคตจะได้ทำนาบ้าง ส่วนอื่นๆก็จะทำบุญและใช้หนี้ นับว่าเป็นโชคดีของตน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ